สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของกล่อง xPlay นะครับ วันนี้เราอยู่กล่อง xPlay ซึ่งเราจะมาตอบโจทย์กับตัวรถที่เป็นรถไฟฟ้า BYD ATTO สาม ปีนี้นะครับ เราก็จะใช้กล่องตัวที่เป็น xPlay หนึ่ง กับ xPlay สาม เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในตัวจอที่ติดมากับตัว BYD Android ก็สำหรับในกล่อง xPlay หนึ่ง กับ xPlay สาม เนี่ยก็จะมีความแตกต่างตรงที่ว่ากล่อง xPlay หนึ่ง เนี่ยเป็น RAM ขนาด สอง นะครับ แล้วก็มี ROM สามสิบสอง กิกครับ ส่วนตัวที่เป็นรุ่นตัว xPlay สาม เนี่ยก็จะเป็น RAM สี่ บวก ROM หกสิบสี่ นะกับตัวมีช่องใส่ซิมโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ out ด้วยนะครับสำหรับในรุ่นที่เป็น xPlay หนึ่ง เนี่ย ไม่มีฟังก์ชันพวกนั้นนะครับ แต่ก็เป็นรุ่นขนาดประหยัดนะครับ standard รุ่นเริ่มต้นก็สามารถซื้อไปใช้ได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ เราจะมาลองทดสอบดูสิครับว่าตัวกล่อง xPlay หนึ่ง กับ xPlay สาม เมื่อใส่ใน ATTO สาม แล้วเป็นยังไงกันบ้าง เวลาเรามาดู YouTube กันติดตามผมมานะครับ สำหรับในกล่องตัว xPlay หนึ่ง กับ xPlay สาม เนี่ยนะครับ เราก็จะมา test โดยการเล่น YouTube กัน เมื่อเราเสียบกล่องเข้าไปแล้วนะครับ ไฟที่ด้านหน้ากล่อง xPlay ก็จะกระพริบกระพริบนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเข้าไปตั้งในโหมดของตัวเครื่องเล่นที่เล่นในโหมดของ YouTube นะครับ พอเราเปิดเข้าไปเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ สมัครเป็นพรีเมียมนะครับ เราก็จะต้องกดเลื่อนโฆษณาก่อน เราเลือกไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่มีรายละเอียดสูงๆนะครับ เรียกว่าไฟล์ สี่ เค นะครับ ที่อยู่ใน YouTube แล้วก็เปิดมาสามารถจะปรับเสียงจากซ้ายมือนะฮะที่เป็นปุ่มหมุน แล้วก็ปรับเรื่องของตัวการเลื่อนแท็กได้จากที่หน้าจอได้เลยนะครับ เราก็สามารถจะเลื่อนขึ้นมาที่ ด้านบนนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอ แต่ถ้าเกิดเราจะกดหมุนจอเห็นไหมครับ เครื่องจะบอกว่าไม่สามารถหมุนจอได้ขณะเราเล่น โหมดของ YouTube ครับ เราก็จะมาดูไฟล์ของ YouTube อื่นๆกัน เมื่อเราเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ภาพก็ให้ระดับ Full เอช ดี ให้เต็มจอนะครับสำหรับในรุ่น xPlay สามารถจะปรับ Resolution นะฮะ Calibrate ไซส์จอตามขนาดของจอรถได้ เราจะมาลอง Search นะครับ โดยกดคำว่า Blackpink ดูครับ เมื่อเราเปิดเป็น Blackpink ขึ้นมาก็จะมีไฟล์วิดีโอที่อยู่ใน YouTube ครับ เราแตะไปที่ไฟล์นี้ก็แล้วกัน ไฟล์ก็ขึ้นมาได้ภายในเสี้ยววินาทีทีเดียวครับ แล้วก็ให้ภาพที่คมชัดนะครับ มาดูกันด้านข้างครับ หน้าจอของตัว BYD รุ่นนี้ตอบโจทย์เรื่องความคมชัดได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ แล้วก็เหมาะสำหรับนำไปท่องเที่ยวกัน ครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องจอ Android แล้วก็กล่อง xPlay นะครับเพื่อนำไป ปรับปรุงนะครับวิทยุที่ติดมากับรถนะครับจอที่ติดมากับรถให้กลายเป็นตัว จอ Android นะครับหรือมีระบบปฏิบัติการที่เหมือนกับตัว วิทยุนะครับที่เป็นจอ Android ที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดทั่วไปนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับได้ที่ พี วัน นะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของ พี วัน ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เข้าไปเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ ดี นะครับสำหรับผมนะครับ เอโก้ก็ลาก่อนนะครับ ชอบวิดีโอของผมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานนะครับ แล้วก็เลือกชมผลิตภัณฑ์นะครับ เลือก test กล่องนะครับ xPlay นะครับ ได้ที่ พี วัน ทั้ง สิบห้า สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับ กับผลิตภัณฑ์กล่อง xPlay บ๊ายบายฮะ
Here we go.